แต่วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูว่าวันนี้ผมแต่งชุดแต่งเนี่ยทีเด็ดอะไรให้กับลูกค้าของผมบ้างนะครับ สวัสดีครับวันนี้ทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับผมแดนที่ปรึกษาการขาย Ford RMA พระรามสี่ครับแล้วก็ด้านหลังของผมนะฮะผมอยู่กับตัว Ford Everest Titanium Plus นะครับราคา หนึ่งล้านหกแสนเก้าพัน บาทกับสีขาวมุกนะฮะแต่ว่าวันนี้ผมต้องบอกว่าอันนี้เป็นรถเจ็ดที่นั่งอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่เรียกว่าเป็นตัวท็อปสุดของ Ford เลยนะฮะแต่ว่าวันนี้ความน่าสนใจของเราไม่อยู่ตรงแค่ว่าเรื่องของการใช้งานอื่นๆนะฮะแต่วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูว่าวันนี้ผมแต่งชุดแต่งเนี่ยทีเด็ดอะไรให้กับลูกค้าของผมบ้างนะครับอันนี้นะครับต้องบอกว่าตัว Everest Titanium Plus เนี่ยนะครับด้วยเจ็ดที่นั่งที่มันค่อนข้างที่จะ ลงตัวมากๆในเรื่องของความความแรงแล้วก็ความเร็วที่หลายๆคนอาจจะทราบอยู่นะฮะมาพร้อมกับเครื่องเครื่องยนต์ดีเซล สองพัน นะฮะด้วยความแรง หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า สี่ร้อย นิวตันแรงบิดนั่นเองนะครับก็นอกเหนือจากนั้นนะครับที่ผมอยากจะนำเสนอมากๆแล้วก็เรียกว่าเป็นไฮไลท์ของการรีวิวในวันนี้นั่นก็คือชุดแต่งที่เรียกว่าเต็มรอบคันมากๆแล้วผมก็จัดให้ลูกค้าแบบเต็มทุกจุดเลยนะฮะแต่จะออกมาสวยแล้วก็ดูดีขนาดไหนมาชมกันเลยครับ เริ่มกันเลยนะฮะทางด้านหน้าเนี่ยอันนี้นะครับผมเลือกที่จะให้ลูกค้านะครับเป็นในส่วนของกระจังหน้าม้ามัสแตงนะครับแต่ว่าเป็นสีดำเงานะฮะอ่าต้องต้องบอกเลยเลยว่ารอบคันเนี่ยลูกค้าเลือกเป็นในส่วนของสีดำเงาเกือบจะทั้งหมดเพียงแค่มีเพียงแค่หลังคานะฮะที่เป็นสีดำด้านด้านหน้าเป็นกระจังหน้ามัสแตงนะครับสีดำเงานะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะลงตัวแล้วก็เข้ากันกับตัว Everest ที่เป็นอยู่ทางด้านบนนะฮะที่ถ้าเกิดว่าเป็นตัว Everest อันนี้จะมากับตัวรถอยู่แล้วนะฮะส่วนด้านข้างนะครับอีกอันนึงที่ผมอยากจะนำเสนอมากๆนะครับแล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็ให้ความสนใจกับการแต่งรถที่เปลี่ยนจากไฟธรรมดาให้กลายเป็นไฟมัสแตงนะฮะอันนี้ก็คือผมเปลี่ยนไฟให้กลายเป็นรูปแบบของไฟมัสแตงนะครับซึ่งจะได้เข้ากันไปหมดเลยนะฮะกับทั้งกระจังหน้าแล้วก็ของตัวของส่วนของตัวไฟด้วยนะฮะเปลี่ยนก็จะมีคีบสามคีบแบบนี้ถ้าเป็นไฟของมัสแตงนะครับแล้วก็มีวงแหวนที่เป็น แอล อี ดี ครับ มีไฟ daytime ที่วิ่งแบบนี้นะฮะก็คือเวลาที่เราเลี้ยวนะฮะ หรือว่าเวลาที่เราขับตอนกลางวันเนี่ยก็จะเป็นสีขาว แต่ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บก็จะเป็นไฟวิ่งแบบนี้นะฮะ อีกอย่างหนึ่งครับผมที่อยากจะแนะนำทุกคนแล้วก็อยากจะ present มากๆ ก็คือชุดแต่งที่เป็นชุดแต่งสเกิร์ตวิกเตอร์นะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าใส่เข้าไปแล้วเนี่ยนะฮะ มันจะตัดกับตัวรถก็ทำให้รถเนี่ยดูเท่แล้วก็ดูหล่อขึ้นมามากๆนะฮะ ก็เป็นชุดสเกิร์ตวิกเตอร์ที่เป็นสีดำเงานะฮะ จริงๆจะมีให้เลือกทั้งแบบสีดำเงาแล้วก็สีดำด้าน ในชุดของมันเองนะครับจะมากับพร้อมกับตัวคิ้วล้อที่แนบชิดไปกับตัวรถแบบนี้นะครับ ก็ เพิ่มความหรูหราแล้วก็เพิ่มมิติที่ดีให้กับตัวรถมากๆนะครับ ถัดมานะฮะที่ผมเพิ่มเติมให้กับลูกค้าอีกอันหนึ่งก็คือในส่วนของครอบแก้มข้างที่เป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมีคำว่า Everest อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมเป็นอีกอันหนึ่งก็คือในส่วนของการครอบกระจกมองข้างนะครับ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี มองข้างแบบแบบนี้ด้วย เพราะว่าถ้าเป็นปกติของตัวรถเนี่ยจะเป็นสีโครโครเมียมจะเป็นสีเงินนะฮะ ก็ถ้าเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ทุกอย่างมันดูรับกันไปหมดนะฮะ ถัดมาเป็นในส่วนของเบ้ามือจับแล้วก็ตัวครอบมือจับแบบนี้เป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็อันนี้ก็มากับตัวมีในส่วนของคิ้วกันสาดเรียบร้อยนะฮะเป็นของ New Everest ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับที่ที่ผมเพิ่มเติมก็จะเป็นในส่วนของการแรปหลังคาแบบสีดำด้านนะฮะ อันนี้ลูกค้าเป็นคนเลือกมาเองพอทำออกมาแล้วมันก็สวยมากๆนะฮะ แล้วก็ในส่วนของราวหลังคานะครับ ถ้าเป็นรุ่น Everest Titanium Plus เนี่ยนะฮะเขาจะมาพร้อมกับราวหลังคาที่มีมาให้อยู่แล้วเป็นสีนี้เลยนะฮะ ถัดมาทางด้านหลังอีกนิดนึงครับ อันนี้ผมยังเป็นล้อแม็กเดิมๆนะฮะ ถ้าเป็นรุ่น Everest Titanium Plus เนี่ยนะฮะอ่า อ่าล้อจะเป็นล้อขนาด ยี่สิบ นะฮะ แล้วก็มาพร้อมกับยางของอ่า Goodyear นะฮะ ขนาด สองหกห้าทับห้าสิบ นะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะสวยหรูของมันมาอยู่แล้วนะฮะ ก็เหมาะกับการใช้งานกับออฟโรดแบบได้ดีมากๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นถนนแบบไหนเนี่ยตัว Everest Titanium เขาเอาอยู่อยู่แล้วนะฮะ มาทางด้านหลังครับผมยังมีความสวยงามทางด้านหลังให้ทุกคนได้เห็นอีกนะฮะ ทางด้านหลังนะครับผมสิ่งแรกที่ผมเปลี่ยนเลยนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของโคมไฟหลังที่เป็นแบบโคมไฟสีแดงวีซ่าแบบนี้นะครับ สวยมากๆนะฮะ ก็ทำให้มันรับกันกับไฟทางด้านหน้านะฮะ แล้วก็ด้านหลังครับในส่วนของชุดสเกิร์ตวิกเตอร์นะครับ ด้านหลังก็เป็นสีดำดำเงา แต่ว่าอีกอันนึงนะฮะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากเพิ่มความเท่เพิ่มความสปอร์ตเนี่ย ถ้าเกิดเป็นใส่ตัวสเกิร์ตวิกเตอร์ปุ๊บเนี่ย มันจะมีท่อแบบนี้มาให้นะฮะ ทั้งสองข้างเลย อันนี้คือเป็นรวมในชุดของตัวสเกิร์ตวิกเตอร์มาแล้วนะฮะ แล้วก็ที่ผมเพิ่มเติมอีกอันนึงนะครับ ก็เป็นในส่วนของการครอบมือจับเปิดท้ายฝา ฝาท้ายแบบนี้นะฮะ สีดำเงาเช่นเดียวกัน และอีกหนึ่งไฮไลท์นะฮะที่ผมเพิ่มเติมให้กับลูกค้าก็จะเป็นในส่วนของคาดท้ายที่มีไฟนะฮะ คาดท้ายอันนี้นะครับ เดิมๆทีเนี่ยจะเป็นสีโครเมียมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนนะฮะ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้เช่นเดียวกัน พอเปลี่ยนให้มันเป็นไฟแบบนี้แล้วเนี่ย เอกลักษณ์ของมันก็จะค่อนข้างที่จะเท่มากๆนะครับทำให้ตัวด้านหลังรถเนี่ยดูดูดูหล่อขึ้นดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับ อันนี้นะฮะอันนี้ก็คือโคมไฟอันนี้จะเป็นสีแดงแต่จริงๆถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบแบบโคมที่มันเป็นสีแดงนะฮะก็สามารถเปลี่ยนเป็นสีดำกก็ได้มีสองแบบให้เลือกนะครับ ถัดมาทางด้านนี้ครับผมก็จะเพิ่มเติมในส่วนของครอบฝาถังน้ำมัน ตรงนี้เป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันนะครับ ก็เบ้ามือจับแบบนี้นะครับ โดยรวมภาพทั้งหมดแล้วนะครับผมบอกได้เลยว่าทำให้รถเนี่ยดู นอกจากรถตัวเดิมๆแล้วมันจะดูหล่อแล้วนะฮะพอเราแต่งชุดที่มันครบแล้วก็ออกแบบมาเป็นสไตล์ของ Ford แล้วเนี่ยผมบอกได้เลยว่าสิ่งที่น่าสนใจไม่มีเพียงแค่ตัวรถเท่านั้นครับแต่ว่าความโดดเด่นบนท้องถนนเนี่ยต้องยกให้กับ Ford Everest Titanium Plus ตัวนี้ได้เลย แต่ว่าก่อนอื่นครับเรามีสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งที่อยู่ทางภายในนะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในว่าภายในห้องผู้โดยสารของตัว Everest Titanium Plus เนี่ยทำไมต้องหนึ่งล้านหนึ่งล้านหกแสนเก้าพันบาท เราเข้าไปดูข้างในครับว่ามีฟังก์ชันแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกหรือว่าสิ่งเพิ่มความปลอดภัยให้กับคนผู้ใช้เนี่ยมีอะไรบ้างตามผมเข้ามาเลยครับ พอเปิดมานะฮะ อันนี้คือเป็นรถใหม่นะฮะที่ผมกำลังจะจะเอาไปส่งลูกค้านะครับ ก็อีกสิ่งแรกที่ผมอยากจะ ให้ทุกคนได้ดูนะฮะก็คืออันนี้ก็คือผมเปลี่ยนเป็นในส่วนของพรม ห้า ดี เรียบร้อยแล้วนะฮะถ้าเกิดว่าหลายๆคนอาจจะสนใจเป็นในส่วนของเปลี่ยนพรมแบบนี้ หรือใครไม่ชอบพรมแบบนี้ หรือจะเป็นแบบพลาสติก หรือเป็นแบบซิลิโคนก็ได้เช่นเดียวกัน แต่นี้พอเปลี่ยนแล้วความหรูหรามันก็เพิ่มขึ้นมาอีกแล้วนะฮะก็ในส่วนของห้องผู้โดยสารเนี่ยรับรองอยู่แล้วว่าในส่วนของตัว Everest หรือว่า Ford ทุกรุ่นของเราเนี่ยห้องผู้โดยสารจะค่อนข้างกว้างนะฮะ สำหรับรุ่นนี้นะฮะ Ford Everest Titanium Plus เนี่ยเบาะนะครับเกือบจะเป็นไฟฟ้าทั้งคันเพียงแค่ เบาะแถวสองเท่านั้นครับที่ยังคงเป็นแมนนวลอยู่นะฮะด้านหน้าผู้ขับกับผู้โดยสารยังเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วรวมถึงแถวสามด้านหลังก็เป็นระบบไฟฟ้าเรียบร้อยสำหรับเบาะนะฮะ ส่วนในส่วนของการหุ้มนะฮะพวกเป็น พวงมาลัยเองก็ตามนะฮะหรือว่าจะเป็นในส่วนของคอนโซลด้านหน้าเองก็ตามเนี่ยผมบอกได้เลยว่าอย่างที่ผมเคยพูดไปว่า Ford ของเราเนี่ยทำออกมาได้กับสมกับราคาหนึ่งล้านหกมากๆเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นระบบ soft touch นะครับแล้วก็ วัสดุที่เขาใช้ใช้เนี่ยนะฮะค่อนข้างดีมากๆนะฮะรวมถึงเบาะเองด้วยเนี่ยเป็นเบาะหนังพิเศษนะครับในเฉพาะรุ่นอ่า Everest Titanium Plus นะฮะแล้วก็ตรงนี้ฮะเป็นระบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นรองลงไปกว่านี้ก็อาจจะเป็นระบบไฟฟ้าแค่ตรง คนขับเท่านั้นนะฮะอันนี้ปรับได้ระบบไฟฟ้าเดี๋ยวเรามาดูทางด้านหลังครับผม ทางด้านหลังนะครับอันนี้คือแถวสองนะฮะแถวสองของห้องผู้โดยสารจะสังเกตได้ว่ามันสามารถจะเลื่อนไปด้านหน้าได้กว้างมากๆนะครับแถวสองเนี่ยค่อนข้างที่จะนั่งสบายมากๆแล้วก็เพิ่มความสะดวกสบายด้วยการที่มีตัวปลั๊กนะฮะเสียบให้ด้วยที่เป็นเหมือนปลั๊กไฟบ้านของเราเองนะฮะแล้วก็จะมีช่องเสียบที่เป็นสิบสองโวลต์ทางด้านนู้นนะครับสามารถที่จะปรับแอร์ได้ทางด้านหลังด้วยนะครับตรงนี้นะฮะส่วนถ้าเกิดว่าจะ อ่าเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูในส่วนของการเข้าไป อ่าในส่วนอ่า ถ้าเกิดว่าเราจะเข้าไปห้องแต่อันนี้มันเป็นค่อนข้างเป็นรถใหม่นะฮะก็เราก็เลื่อนแบบนี้นะครับแล้วก็เข้าไปอันนี้เป็นการเข้าไปแถวสามนะฮะก็ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายแต่นี้ต้องขออภัยด้วยมันค่อนข้างโล่งนิดนึงเพราะว่าผมก็เตรียมที่จะไปส่งรถให้กับลูกค้านะครับอ่ะเสร็จไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูฟังก์ชันอื่นๆที่น่าสนใจทางด้านหน้าครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ทางด้านหน้านะครับผมต้องบอกว่าตัว Everest อ่า Titanium Plus เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะฟังก์ชันที่จะครบนะครับก็เรียกว่าระบบความปลอดภัยอะไรต่างๆเนี่ยฮะก็ครบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะฮะไม่เป็นในส่วนของ lane keeping เองก็ตามนะครับอ่าช่วยปรับองศาให้เราอยู่ในเลนของเราเองนะครับแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยและที่สำคัญนะฮะตัว Everest Titanium Plus เนี่ยมีเซ็นเซอร์รอบคันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเพิ่มเติมในส่วนของสร้างความปลอดภัยสร้าง เวลาที่เราขับไปเนี่ยระบบต่างๆ มันจะทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับผมค่อนข้างที่จะรู้สึกว่ามันมันใช้งานได้ค่อนข้างดีเยี่ยมเลยนะฮะแล้วก็พวงมาลัยก็คงเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเบามากๆ แล้วก็สามารถที่จะแปรผันไปตามการขับขี่ของเราด้วยนะฮะเวลาที่เราขับขี่ไปแรงๆเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าการ control ในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยค่อนข้างดีนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเป็นจุดเด่นอีกอันหนึ่งของ อ่า Ford นะครับในทุกๆรุ่นนะฮะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะฮะส่วนอีกอันนึงนะฮะถ้าเกิดว่าหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมจะต้องล้านหกผมขอบอกเลยว่ารุ่นนี้เขามีในส่วนของ Panoramic Moonroof ครับทางด้านบนอันนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งครับแล้วก็เป็นเป็นจุดเด่นมากๆนะครับที่หลายๆคนเนี่ยต้องบอกว่าน่าสนใจเอ๊ะมันมีมาในรุ่นนี้แค่รุ่นเดียวใช่ครับมันมีแค่ในส่วนของ Everest Titanium Plus ขึ้นไปเท่านั้นครับก็หนึ่งล้านห้าถึงหนึ่งล้านเจ็ดก็จะมีในส่วนของ Panoramic Moonroof นั่นเองนะครับเปิดแบบนี้ได้ด้วยฮะสามารถเปิดได้ถึงครึ่งคันนะฮะ เนี่ย แบบนี้ได้เลยนะครับ อันนี้เอาไว้เป็นเป็นเป็นเรียกว่าถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับคู่แข่งเนี่ยผมว่า Ford เนี่ยเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับไม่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 ที่ผมเคยพูดไว้หลาย ๆ คลิปนะฮะว่าในส่วนของหน้าจอต่างๆนะฮะก็อันนี้เป็นหน้าจอแบบ Sync สาม เรียบร้อยแล้วนะฮะเชื่อมต่อในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto ได้ค่อนข้างเสถียรแล้วก็ดีแล้วก็ไวไวมากๆครับ อันนี้สามารถที่จะ touch screen ได้แบบลื่นมากๆ เปลี่ยนภาษาได้นะฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยรองรับในส่วนของการ นำทางที่ดีให้กับรถคันนี้ด้วยนะฮะแล้วก็เชื่อมต่อในส่วนของการโทรฉุกเฉิน ระบบฉุกเฉินต่างๆเขาก็มีครบเลยนะฮะเราจะเป็นการสั่งเสียงด้วยเสียงภาษาไทยด้วยนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นตัว Sync สามนะฮะก็ control ได้จากพวงมาลัย ถ้าพวงมาลัยเองเนี่ยฝั่งนี้จะเป็นการ control เกี่ยวกับหน้าปัดด้านนี้การขับขี่ทั้งหมด ส่วนด้านนี้ก็เป็นการ control เกี่ยวกับหน้าปัด ในส่วนของหน้าจอพวก Entertainment อะไรต่างๆนะฮะก็สั่งการด้วยเสียงภาษาไทยได้ด้วยนะฮะควบคุม อุณหภูมิต่างๆนะฮะ ตัวแอร์เองเนี่ยก็แยกอิสระซ้ายขวานะฮะก็ปรับได้หมดเลยนะฮะอันนี้ก็คือโดยรวมแล้วผมผมบอกได้เลยว่าตอบตอบโจทย์ของไลฟ์สไตล์ของคนที่กำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งดีๆนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยผมบอกว่า สามารถที่จะเข้ามาปรึกษากับผมได้เลยนะฮะ ผมอยากให้ทุกคนนะฮะก้าวเข้ามาเป็นครอบครัวฟอร์ดด้วยกันนะครับ ไม่เพียงแค่มีแค่ Everest Titanium ตัวนี้เท่านั้นที่หล่อแล้วก็ดูดีแบบมีระดับแบบแค่นี้นะครับ เรามีอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรถกระบะเองหรือว่ารถเจ็ดที่นั่งที่เพิ่มความหรูหราแล้วก็ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของทุกคนในปัจจุบันนี้นะครับก้าวเข้ามาปรึกษากับผมเกี่ยวกับการออกรถได้เลยนะฮะสนใจครับติดต่อมาทางข้อมูลทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เรายินดีดูแลทุกคนอย่างจริงใจครับ